สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรา CaptainCards อีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะผมแต่พูดว่าพวกเราแต่วันนี้ผมอยู่คนเดียวครับ ผมเอสครับผมอ่าวันนี้ก็จะเป็น รอบชิงของงาน Asia Wide ครับผมครั้งแรกของ CaptainCards นะครับผมเป็นการต่อสู้กันระหว่างคุณมีนฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วก็น้องพีพีฝั่งขวานะครับผมน้องพีพีนี่เราอาจจะเคยเห็นน้องกันมาแล้วนะครับจากคลิป Asia Wide ในคลิปที่สามนะครับผมที่น้องเล่น Dark Box เจอกับ เจอผมเองนะครับที่เล่นไฟฟ้านะครับผมวันนี้น้องก็มากับ deck ความมืดของเขาอีกแล้วครับผม เป็น deck มุกเกนครับผมอ่าธาตุมืดนะครับผมขึ้นมาสู่รอบชิงนะครับผมส่วนทางด้านซ้ายนะครับผมจะเล่นเป็นลูเกียอ่า meta top tier ของทางฝั่ง Asia Wide เลยทีเดียวเชียวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานแข่ง Asia Wide รอบชิงใช่ไหมครับผม ถูกกำหนดให้เล่นเป็นสองในสามครับก็คือเล่นกันทั้งหมดสามรอบนะครับผมใครที่มีผลชนะถึงสองรอบก่อนจะเป็นผู้ชนะเอาครับผมตาแรกก็จะเป็นของน้องพีพีครับผมเริ่มก่อนแล้ว เปิดมา Hyper Ball เลยครับผมทิ้งมุกเกน ทั้งข้างล่างและข้างหลังเลยครับผม เป็น deck ที่ มุกเกนเป็นหลักใช่ไหมแต่ว่า Hyper Ball แล้วทิ้ง มุกเกนในหน้าหมดเลยครับเพราะว่ามีตัวที่เด็ดกว่านั้นครับ เป็นตัวที่นี่แหละครับที่น้องออกมาอาโรล่าเนียสครับผม เจ้านี่มีความสามารถครับผมเอ่อ ถ้าเป็นจำไม่ผิดจะเป็นความสามารถ ทิ้งการ์ดที่เป็นชื่อการ์ดคอนออกทีหลังครับจะได้จั่วสองใบแต่ ตรงนั้นไม่สำคัญครับสำคัญคือล่างบนครับผม ถ้าหากได้โวมาเป็นอาโรล่าเปอร์เซียนนะครับผมจะมีความสามารถทำหน้ามีชัยครับผมที่ทำให้ จะไม่สามารถจะไม่ได้รับโปร damage จากเอฟเฟกต์ถ้าต่อสู้ tag team Ultra Beast คือไม่รับเลยครับผมแล้วก็โปเกมอนที่ติดพลังงานพิเศษด้วยก็จะไม่รับเหมือนกัน ซึ่งแต่เริ่มเดิมทีคือเจ้าลูเกียนะครับพลังงานพิเศษทั้ง deck ครับ ทำให้จะไม่สามารถโจมตีเจ้าอารูราเปอร์เซียได้เลย โอเคครับตัวแล้วครับ หยิบบอสแบบก็คือตอนจังหวะนี้คือเป็นกัสมาครับผมสลับเขาก่อนคล้ายๆเชือกแต่เราเป็นคนเลือกครับผม เดนเน่ครับผมใช้ความสามารถเดนเนชาร์จครับผมลงมาจาก มือครับผมสู่ bench นะครับผมทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดแล้วจั่วสองจั่วหกใบครับผม ก็ทิ้งเป็นอาร์คโอสไปหมดเลยนะก็คือครบมาก แล้วก็เจ้าชิลินครับผม โจมตีไปครับผมตัวนี้แหละครับปัญหาใหญ่ครับผม บอกว่าเมื่อโจมตีแล้วครับผมทำสิบ damage ใส่ตัวเองครับผมแต่ว่าอีกฝ่ายครับผมจะไม่สามารถนำโปเกมอนที่มีความสามารถก็คือโปเกมอนที่มีเทคแดงครับผมห้ามนำเข้ามาในสนามเลยครับก็คือเอาลง bench ไม่ได้โคแบทลง bench ไม่ได้ เลเล่ลง bench ไม่ได้ เจ้าเนโอแลนด์ลงเป็นไม่ได้ และที่สำคัญครับ โปเกมอน ที่วิวัฒนาการแล้วมีเทคแดงก็ไม่สามารถเอามาวิวัฒนาการได้ครับผม ตอนนี้ก็คือ อ้าว อยู่ๆก็คือ เจ๊งเลยครับ จากที่เรารู้ๆกันนะครับ deck มุเกนนะครับผม ส่วนใหญ่มีความสามารถ กันเกือบทั้งหมดเลยครับผม มุเกนก็มีเทคแดงครับผม เจ้าเปอร์เซียก็มีทำหน้ามีทำหน้ามีชัยครับผม อย่างที่ผมบอกการว่าถ้าเอาอาโรล่าเปอร์เซียมาครับผม ก็จะไม่สามารถวิวัฒนาการได้ เพราะว่าเขาห้ามเอาเข้ามาในสนามเลยครับ ช็อตนี้น้องพีพีก็ Hyper Ball ครับ หา ของมาแก้ครับผม ทำยังไงดีครับติดครับผม ก็คือเอาตรงๆก็คือ เอาเปอร์เซียนมาเป็น tech card สู้กับลูเกียโดยเฉพาะเลยครับ แต่ว่าเจอแก้เกมกลับครับผม เป็นเจ้าชิริน สิบ damage ครับผม เธอถัดไปของฝ่ายตรงข้าม ไม่สามารถนำโปเกมอนที่มีความสามารถจากมือมาวางบนกระดานได้เลย แข็งแกร่ง แบบนี้คือ ยากแล้วครับสำหรับฝั่งน้องพีพี เลือกมาเป็น ดาร์กไลครับผม ดาร์กไลแบ็กกี้นะครับผม ตัวนี้คือ ท่าแรงมากครับผม ทอดหนีครับผม เอาจิกุสักกุมะขึ้นไปกับมือครับผม ขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้แล้วผ่านครับ โอเคครับ ช็อตนี้ก็คือ ใช้เครื่องของวิวัฒนาการครับผม search โปเกมอนที่เป็นร่างวิวัฒนาการขึ้นมือครับผม ใบนี้เก่งมากสำหรับลูเกียครับ พอใช้แล้วจะเป็นอาร์เคโอสก็ได้ เป็นลูเกียก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ครับ ความสามารถดาวลมพรมครับผม ลงไลโค โอ้โห ใช้ความสามารถเทอร์โบยุทธหินครับผม เอา Energy มาแปะพิเศษให้กับใครก็ได้สองตัวครับผม ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น Energy ลุงครับผม แปะแล้วเป็นแทน Energy สีอะไรก็ได้ อันนี้เราก็รู้กันอยู่ครับผม อ่า ฝั่งฝั่งน้องพีพีก็คือยอมแพ้ทันทีครับ เพราะว่า เจ้าไลโคครับผม พอขึ้นไปปุ๊บจะมีความสามารถท่าตีที่สามารถโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้านหน้าแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้านหลังครับ ซึ่งเมื่อกี้น้องพีพียืนอยู่เพียงแค่สองตัวเท่านั้น พอโดนน็อกทั้งสองตัวปุ๊บก็จะไม่เหลือโปเกมอนบนบอร์ดครับ ทำให้ถูกบังคับให้แพ้ทันที เป็นเกมที่ ตึงมากครับผม เพราะว่า ทางฝั่งของน้องพีพีก็ตั้งบอร์ดมาเตรียมแก้ลูเกียโดยเฉพาะ แต่ดันโดนการ์ดมาแก้ อ่า โอเคครับ หนักมากครับ เพราะว่าเจ้ามุกินไดนาเนี่ย เทคแดงเยอะมากครับผม เปอร์เซียก็เทคแดงครับผม โคแบทก็เทคแดงครับผม มุเกนก็เทคแดงครับผม ก็เลยยากมากครับผม อันนี้ก็จะเป็นเข้าสู่เกมที่สองครับ ทำการสับ deck กันให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็คือน้องพีพี เมื่อเมื่อกี้ครับผมทอยเต่าชนะ และเลือกว่าตัวเองขอเริ่มก่อน แต่เมื่อแพ้แล้วครับผม ในเกมที่สองคนที่แพ้จะมีสิทธิ์ได้เลือกครับว่าจะเริ่มก่อนหรือเริ่มหลัง ซึ่งตอนนี้คือน้องพีพีเลือกที่จะเริ่มหลัง เริ่มเริ่มก่อนครับ และป้ายเริ่มหลังก็เลยจะเอาไปแปะไว้กับ อ่า ทางด้านฝั่งของลูเกียน้องมินนะครับผม เป็นการเอาไว้ดูครับ คือมีผลมากครับ เพราะว่าถ้าหมดเวลาอะไรขึ้นมาครับผม ป้ายตรงนี้นะครับ เป็นการบ่งบอกว่าใครเริ่มก่อนเริ่มหลังครับ โจทย์มาเจ็ดแล้วครับผม น้องพีพีมีโปเกมอนพื้นฐานเอาไปตั้งไว้ก่อนเลย โอเคครับ รอบนี้ไม่มีการ mulligan อะไรทั้งนั้นนะครับผม สู้กันต่อครับผม มันมากเลยทีเดียวเชียว เปิดมาเป็นเนโอแลนด์กับมูเกนครับผม ฝั่งของพีก็เริ่มก่อนครับ เปิดด้วยควิกบอล เลือกที่จะทิ้งเป็น อ่า เข็มขัดแห่งความแน่วแน่ครับผม พอสำหรับเจ้า deck ลูเกียเนี่ย ถ้า bench เต็มก็น่าจะมีตีกันตายอยู่แล้วครับผม แต่น้องพีพีก็น่าจะเลือกที่จะ ตั้งมั่นที่จะเล่นเจ้าอาโลล่า เปิดเซียนนะ ผมว่าเพราะว่าถ้าตั้งได้เท่านั้นแหละครับ ลูเกียไม่มีตัวไหนตีเขาได้เลยครับ เพราะว่า deck ลูเกียเป็นพลังงานพิเศษทั้ง deck เลย ไม่รับ damage tag team ไม่รับอะไรเลย ไม่รับตัวใส่จี้พิเศษด้วย ตอนนี้ก็คือเตรียมนะครับ ติด Energy คล้ายๆเมื่อกี้เลยครับผม ผ่านเลย พอ turn ของฝั่งลูเกียมีครับผม Hyper Ball ครับ ทิ้งเป็น ของงานวิจัยกับอาร์เคโอสครับผม search เป็นอะไรเอ่ย search เป็นอะไร เป็นอาร์เคโอสอีกตัว เป็นลูเกียหรือเป็นอะไรครับผม ฮ่าเมื่อกี้ผมเห็นชิดินด้วยครับผม ตัวปัญหาเจ้าเจ้าประเด็นเลยครับ สำหรับ deck มุกินนะครับผม เพราะว่าถ้าเจ้า ชิลินได้ชิลีนนะครับ ได้ตีนะครับผม ก็คือจะวิวัฒนาการมุเกน V เป็นวูเกน V Star V Max ไม่ได้ครับ โอ้ออกมาเป็น ชิลีนครับผม เอาละครับ ใช้แค่หนึ่งจี้ในการโจมตีครับผม อ๋อ มีงานวิจัยอีกใบนึงครับ เลยเลือกทิ้งเป็นงานวิจัยไปตอนแรก น่าจะเป็นลูเกียหรือเปล่าครับ ควิกบอลครับผม search โปเกมอน พื้นฐานหนึ่งใบขึ้นมือครับผม ช็อตนี้ มือน้อยๆแบบนี้อาจจะเป็นโคแบทหรือเป็นอ่าเป็น เลือกที่เป็น กัสมาครับผม เพราะว่าจะเอาชิลินขึ้นไปตีครับผม เสียบหนึ่งจี้ตีได้เลย โอเคครับผม ตอนนี้ก็คือภาพเหมือนเป็นภาพซ้ำเดจาวูมากเลยครับผม ติดพลังงานพิเศษครับผม เจ้านี่บอกว่าพลังงานตรงนี้ครับผม เป็นแทนสีอะไรก็ได้ครับ แต่ถ้าเมื่อปิดติดจากบนมือครับผม จะต้องทิ้งการ์ดหนึ่งบนมือหนึ่งใบ เป็นของในไทยเมื่อไม่นานมานี้เอง เพิ่งตกท้ายกันไปนะครับ โอเคครับ เจ้าชิลินตีกันก่อนแล้วครับผม สิบ damage ครับผม โดนตีคืนครับผม อ๋อไม่เกี่ยว ไม่ใช่ โอเคครับผม โอเคครับผม ปุ๊บแปะพลังงานครับ แล้วก็ผ่านเลย ก็คือตอนนี้คือจั่วผ่านจั่วผ่านกันเลยครับ เพราะว่าทางฝั่งของน้องพีพีก็ไม่สามารถวิวัฒนาการหรือทำอะไรได้ครับ เพราะว่าโอ้จั่วเป็น ครั้งที่แล้วคือพอผ่านปุ๊บจั่วได้อาร์เคโอสแล้วตอนนี้ก็จั่วได้ควิกบอลครับผม เป็นอะไรที่แบบ perfect มากครับผม เสิร์ฟมาเป็นเดเนนี่ครับ เพื่อใช้ความสามารถเดเนชาร์จครับผม ทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดจั่วให้มือเต็มหกครับผม โอเคครับผมแต่ว่าทางฝั่งของลูเกียนี่คือ โปเกมอน support ครบเลยนะครับ เลเล่เนโอแลนด์ และก็เจ้าเดเนเน่ครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็คือจั่วหกมาแล้วยังทำอะไรไม่ได้ก็ตีไปก่อนครับผม อีกสิบกระดิ่งวิกวี จั่วต่อครับ เข้า turn จั่วเครื่องหอมครับผม เครื่องหอมวิวัฒนาการ เสืออาเคโออีกใบหนึ่งครับผม เพราะตอนนี้ไม่ต้องการแล้วพลิกบอลทิ้งไปเลย ตอนนี้มีอาเคโอจากในกองทิ้งครับสามใบแล้วเตรียมแล้วครับ ลูเกียมาแล้ว ช็อตนี้ อุตส่าห์จัด deck มาแก้เขาโดนไปเทคการ์ดแบบนี้ทำให้เล่นไม่ได้นี่โห เป็นช็อตลำบากมากครับ turn นี้ก็อาจจะต้องใช้ชิลินตีไปทีครับเพื่อให้น้องพีพีเล่นไม่ได้ โอเคครับ ตีเลย มือ ใช้เทคแดงไม่ได้ครับ บนบอร์ดก็ของ มี support มีอะไรเทรนเนอร์เยอะอยู่นะครับ จะเลือกเล่นเป็นอะไรดี แต่ว่า ผมรู้สึกว่า นี่เพราะว่าชิลินตั้งไปแล้วครับผม ผมคิดว่าน่าจะเอา Energy มาแปะให้กับเจ้ามูเกนหรือเปล่า เพื่อที่จะเอาไปโจมตีเจ้าชิลินให้น็อกครับผม เพราะตอนนี้คือเจ้าออโรราไม่สามารถทำให้น็อกได้อยู่แล้วครับตุนตี tier สิบ tier สิบมาอย่างนี้มัน มันไม่ได้อะครับผม มันไม่ตายครับเจ็ด turn เจ็ด turn นี่คือไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ของฝั่งของน้องมีพีก็จะใช้ การค้นพบของนักผจญภัยครับ สามารถเปิดโปเกมอน V V Max V Star ครับผม มากสุดสามใบขึ้นมือได้ครับผม นี่ก็ search เป็นเจ้ามูเกน V สองใบ ขาดอีกหนึ่ง ออกเป็นโคแบทครับ แต่ตอนนี้คือลงไม่ได้นะ โดนเจ้ากระดิ่งกิ้งกิ้ง ชิลีนของเราครับผม ห้ามเอาลง ห้ามนำโปเกมอนที่มีความสามารถลงสนามครับผม ติดเข็มขัดในความแน่ๆครับผม แล้วก็ด้วยความสามารถของ High Energy ครับผม เป็น ใช้ไอ้นี่ไปแล้วครับผม เมื่อกี้ใช้เมลี่นะ แต่ว่าเราใช้ผจญไปนักผจญภัยไปแล้ว วิวัฒนาการเป็นลูเกียครับผม แต่ตอนนี้ bench เต็มครับผม ก็คือถ้าใช้ V-Star ตอนนี้ก็คือจะเรียกอาร์เคโอได้แค่เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าช็อตนี้ผมว่ามันก็ มันก็น่าสนใจนะ เพราะว่า ถ้าจัดการเจ้า ห้าสิบครับผมเป็น double turbo ไม่ใช่ double turbo เป็น double energy เลยเป็นจี้ที่ติดแล้วเป็นสองขาวเลย ไม่ลด damage ไม่อะไรนั้นครับผม แข็งแกร่งมากครับผม เป็นของที่อยู่ในไทสมูนครับผม โอเคครับ โดนแล้วครับสิบ damage เจ้าชิลินครับผมหนักครับผม ในเมื่อลงไม่ได้ครับผมเอามาทิ้งเป็นคอร์สเลยครับไฮโปบอลครับผมทิ้งโคแบทกับมูเกนวีแม็กครับผมจะทำอะไรต่อได้ครับผมมาแล้วครับผม เอาไม่ใช่ครับเปลี่ยนละ โอเคเอาเป็นโอนิวล่าครับผม ที่มีความสามารถสามารถย้าย energy ธาตุ มืดครับผม พลังงานมืดนะครับผมไปที่ไหนก็ได้ครับผมกดได้ turn ละกี่ครั้งก็ได้ย้าย energy ไปที่ไหนก็ได้เลย แล้วก็ใช้เป็นแมรี่ครับผมการ์ดการ์ดที่เพิ่งตกไพ่กันไปครับผมก็คือ นำการ์ดบนมือสลับครับผมจั่วเข้าใต้กอง เก็บเข้าใต้กองแล้วก็จั่ว คนใช้จั่วห้าครับผมคนโดนจั่วสี่ครับไม่แฟร์เลย โอเคผมว่ามาติดตอนนี้ก็ อืมถ้าจะติดเป็นตั้งแต่ที่แล้วก็อาจจะดีกว่านี้ครับผมโตไปแล้วครับห้าสิบ ถึงเป็นตอนนี้ก็คือถ้าสามารถน็อก เจ้า เปอร์เซียนด้านหลังได้ก็คืออาโรลาเนียสตอนนี้ครับไม่ให้โตนะครับผม ช็อตนี้ก็คือจบน่าจะจบเลยนะครับคิดว่า เพราะว่าจะ เทคการ์ดที่สามารถเอามาสู้กับลูเกียได้อย่างสบายๆนะครับผม ก็จะไม่นี่ครับ ไม่มีต่อไปแล้ว เครื่องของวิวัฒนาการครับผมเอาไอโครมาครับไม่จำเป็นแล้วครับไม่อยากใช้แล้วเพราะงั้นตัดของไปครับผม เดี๋ยวเธอหน้าจั่วได้จะไม่ดีครับผม โอเคครับยังใช้กระดิ่งอยู่ครับยังไม่ตัดสินใจที่จะ เรียกเจ้า อาร์ เค โอ ขึ้นมาครับผม เหมือนจะจั่วได้คัสมาครับผม เลือกมาเป็นเลเล่ครับแล้วก็หนี แล้วก็ตีครับผม ไม่ตีเลยครับ ช็อตนี้คือยากครับ แต่ทีนี้คือถ้ามี energy บนมือเขาสามารถ ติดแล้วหนีแล้วก็เอาชิลินมาตีได้อยู่ดีนะครับ มัน โอ้โห ช็อตนี้นี่คือเป็นสภาพที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับผม อยากจะเล่นแต่เล่นไม่ได้นะครับ ช็อตนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับเพราะว่า มันตึงกันไปหมดครับผม เอาเอาแล้วครับผมแปลว่าจั่วได้กัสมาขึ้นมาครับผมเลือกที่จะ น็อกนะครับตามนี้นะครับช็อตนี้ก็คือถ้าไม่มีพลังงานช็อตนี้ผมว่า มาแล้วครับผมดาวลมพลครับผม ตัวเดียวก็ได้ครับ ช่วยไม่ได้ต้องทำเกมนะครับ คือมือของน้องพีพีก็เหลือเพียงแค่สามถึงเหลือแค่สี่ใบหรือเปล่าครับเมื่อกี้สี่ไม่ไม่เกินห้าใบแน่นอนครับผม แล้วช็อตนี้ก็คือมันน่าจะยากสำหรับเจ้า บูเกนแล้วครับที่จะทำเบนซ์ให้มากพอเพื่อจะน็อกลูเกียได้ในทีเดียว เพราะว่าพวกบอลพวกของหาอะไรพวกนี้ครับผม น้องเขาใช้เอาขึ้นมือไปแล้วครับ คือเอาขึ้นมาหมดเลยบอล search นู่น search ของสองของตีของตั้งบอลเรามาแล้วก็ปาทิ้งปาทิ้งปาทิ้งไปแล้วครับ มันก็เลยอาจจะยากมากที่จะทำให้โปเกมอนเต็มเพื่อน็อกลูเกีย เลือกเช็ดแปะ Energy ครับคิดอยู่แปะตัวไหนดีแปะให้กับ Neoland ครับผมทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ จากพลังงานลุงนะครับผม เลือกที่จะแปะเป็น Neoland เพราะว่า turn หน้าครับสามารถกด อาร์ เค โอ เอส ครับผม ทำให้ หยิบจี้มาอีกสองใบจี้พิเศษสองใบหรือไม่ก็ใช้ double turbo ไม่ใช่ double turbo ครับ double พลังงาน Energy ครับผมเสียบสองเป็นให้กับเจ้า Neoland โจมตีได้เลยนะ แล้วก็จะกลับบ้านไปเลยครับ ถ้าโจมตีของเจ้า Neoland ตีเสร็จหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วก็เอาของทุกอย่างทั้งตัวมันทั้งของที่ติดอยู่กับมันกลับเข้ากองไปทั้งหมดเลย และสามารถเก็บเอาไว้ใช้ได้ครับเพราะว่าพอกลับไปปุ๊บเรา เราสามารถใช้โปเกมอนใช้บอลใช้อะไรก็ตามแต่จั่วขึ้นมาเพื่อลงหา กัสมาหรือว่า support อะไรก็ตามแต่ที่เราอยากใช้เพื่อแก้สถานการณ์นั้นๆครับผม นี่ครับผมเบามาก ผมเป็นน้อยมาก ขออนุญาตครับผม เดดเอ็นครับผมสามสิบ การโจมตีจะเพิ่มตามจำนวนโปเกมอนธาตุมืดบนสนามครับ ตีเป็นตัวไม่ไม่โวด้วยครับ โวไม่ได้ผมก็คิดว่าอะไร ก็ทำไมมุกเกนตีเมื่อกี้ต้องเป็นหกสิบแต่ว่าไม่ใช่ครับเป็นมุกเกนด้านล่างเหมือนเดิมนะยังไม่ขึ้น เลือกที่จะเอา ชินขึ้นไปตีอีกเหรอครับเนี่ย ผมเพราะว่าเมื่อกี้เพราะเจ้ามุกเกนน่าจะโดนลูเกียตีน็อกได้เลยนะครับ โอเคติดที่แล้วก็ทิ้งไปแล้วครับผม โอ้โห โอ้โหมันโอ้ ไม่ โอ้ คัสมาฮารัตครับ อ่าเป็น support ที่เก่งมากครับสามารถ ใช้แล้ว search stadium ขึ้นบนมือได้เลยแต่ถ้าหากทิ้งการ์ดเพิ่มอีกสองใบครับผมจะได้ อุปกรณ์สวมใส่โปเกมอนครับผมก็คืออาจจะเป็นเข็มขัดแห่งความแน่วแน่หินปิดผนึกแห่งพงไพร ลูกโป่ง อะไรประมาณนี้ครับผมกับพลังงานพิเศษ อย่างเช่น deck เจ้ามุกเกนก็จะใส่เป็น Hype Energy ใช่ไหมครับผมเป็นพลังงานพิเศษธาตุมืดครับเมื่อติดให้กับโปเกมอนธาตุมืดจะทำให้ค่าหนีทั้งหมดของโปเกมอนตัวนั้นหายไปครับผม ซึ่งแข็งแกร่งมาก ช็อตนี้ก็คืออาจจะหาแต่ว่า แล้วก็ได้เป็นตลาดมืดมานะ stadium ลูกโป่งอะครับนี่ครับมาแล้ว แล้วก็ Energy ก็เป็น Energy Hive ครับแต่ว่าไม่มีแล้วครับ ผมไม่ใส่เยอะครับเพราะมันติดยาก โอเคครับติดเป็นตลาดมืดครับผมเป็นการ์ดพิซึมนะครับผมถ้าลงจาก ถ้าออกไปจากมือก็คืออะไรก็ตามแต่ครับเมื่อการ์ดใบนี้ ออกจากสนามลงไปที่กองทิ้งครับจากมือจากที่ไหนก็ได้ครับผมจะถูกไปนำไปที่ Lost Zone ทันทีเลย แล้วตอนนี้ก็คือ ความสามารถของตลาดมืดบอกว่า โปเกมอนธาตุมืดครับที่มีพลังงานธาตุมืดติดอยู่ครับถ้าโดนน็อกนะครับผม อีกฝ่ายจะได้หยิบไพ่ลดลงครับอย่างเช่นตอนนี้ถ้าเจ้ามุเกนไดนาตัวนี้ โดนน็อกนะครับผม ในเมื่อมีพลังงานมืดอยู่ครับผมอีกฝ่ายจากที่จะหยิบสองไพ่ครับผมจะเหลือหยิบแค่ไพ่เดียว เก่งไหมครับเก่งมากเลยนะ ทำให้ลิทอลเปลี่ยนเลยนะครับผม อย่างเช่นถ้าเป็นเจ้าเล่นเป็นมุเกน ไดนาครับเลือดสามร้อยสี่สิบถ้า วี แม็ก นะครับผม เราตีพยายามแทบตายมันควรจะได้สามไพ่ครับผมแต่ว่าพอมีตลาดมืดอยู่ก็จะได้เพียงแค่สองไพ่เท่านั้นเอง ทำให้การคำนวณผิดพลาดไปได้เยอะพอสมควรครับจากที่เฮ้ยเดี๋ยวผมจะตีคุณตัวนี้แล้วผมน่าจะเก็บสามไพ่แล้วชนะแล้วการว่าเหลือแค่สองไพ่ครับลำบากครับผม ตอนนี้ก็มีไลโคมาครับผมกดเทอร์โบยุคหิน เนลแลนทอดเอเนจีหนีครับผม เพื่อที่จะตีโปเกมอนด้านหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งร้อยยี่สิบครับผม โอเคครับผมเจ้ามุเกนโดนไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคครับผมก็จะได้หนึ่งไพ่เพราะว่าด้านล่างโปเกมอนด้านมืดของน้องพีพีไม่ได้ติด Energy อยู่นะครับผม จัวเป็นมุกเกนครับผมติดหินผนึกแห่งพงไพ่ติดลูกโป่งครับผม แล้วกดหินปิดผนึกครับผมเป็นท่าวิสตา search การ์ดที่ชอบหนึ่งใบขึ้นมือเลยครับผม ช็อตนี้อาจจะเป็นพวกโคแบทหรืออะไรก็ตามแต่มาทำให้จั่วหาของมาตั้งบอร์ดให้ได้นะครับผม น้องพีพีนี่ทิ้ง มุกเกน วี แม็ก ไปใบถึงสองใบแล้วครับเกมนี้อาจจะตึงหน่อยๆอ่าไม่ต้องโชว์นะครับที่จริงมันต้องโชว์ อันนี้ก็คงขึ้นมาแล้วใช้เลย งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับผมทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดแล้วก็จั่วเจ็ดใบ search มาจากเจ้าหินปิดผนึกครับผมเจ็ดใบ มาแล้วครับผมการ์ดไฟเยอร์ผมเป็นไงครับผม มีแต่ตัวที่มีความสามารถแดงๆทั้งนั้นเลยครับพอโดนเจ้ากระดิ่งชิลินเข้าไป ลงไม่ได้สักตัวเลยครับ จากที่กลายว่าเพิ่งมาเริ่มเล่นได้นะครับผมครับผมใช้ความสามารถ เปลวเพลินดุร้ายครับผมชาร์จขึ้นมา สามารถหยิบ พลังงานมืดจากในกองทิ้งครับผมขึ้นมาติดให้กับตัวเขาเองได้ใช้ได้แค่เพียงเธอละครั้งนะครับถึงจะมีเจ้ากาล่าไฟเยอร์เนี่ยครับยืนอยู่สองตัวจะจะกดได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับผม โหช็อตนี้น่าจะโดนหนึ่งร้อยยี่สิบรัวๆหรือเปล่าครับเนี่ย ติดพลังงานวีการ์ดให้กับ เจ้าลูเกียครับผมพลังงานวีการ์ดของลูเกียบอกว่า ตัวที่แปะไปครับผมตัวที่ติดพลังงาน วีการ์ดใบนั้นนะครับผม จุดอ่อนจะหายไป ก็ตอนนี้ก็คือลูเกียจะไม่โดนไฟฟ้าตีคูณสองแล้วครับ ก็เป็นอีกการ์ดที่แข็งแกร่งครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบครับผมแต่มูเกนก็ เอาแบบจะได้ไพ่เพียงแค่ใบเดียวเพราะว่ามี energy อยู่ หนักเลยครับช็อตนี้คือหนักมาก นี่ถ้าไม่มีตลาดมืดนะครับน่าจะจบไปแล้วครับโดนสองไพ่สองไพ่ อันนี้กลายว่าตีวีตายแต่ได้ไพ่เดียวนี่หืม ตีไพ่เดียวเลือดสองร้อยกว่าได้หนึ่งไพ่ครับมันเหนื่อยมากนะ ให้ปบอลครับผมเสิร์ฟเป็นมูเกนไดนาแล้วก็งานวิจัยครับโอ้โหไปต่อครับแมรี่ แมรี่ที่แข็งแกร่งมากครับใช้ไปแล้วเขาโฟเลยครับจั่วเจ็ดใบ ชุบชุบโอเค แล้วก็ใช้ความสามารถของเจ้ากาล่าไฟเยอร์ครับดูดจี้ขึ้นมา คราวนี้ใช้สามจี้ครบแล้วครับสามารถโจมตีหนึ่งร้อยเก้าสิบ damage ได้ครับผมแต่ตัวเองจะเจ็บ อีกสามสิบ damage ครับผม ลงลงลง ให้ bench เยอะๆครับผมตอนนี้มี เจ้ามูเกนอยู่ครับมีความสามารถมูเกนโซนนะครับทำให้ bench เราครับผมสามารถลงโปเกมอนธาตุมืดได้มากสุดแปดใบนะแต่ถ้ามี โปเกมอนธาตุอื่นลงมานะครับผมแตกเลยครับผม ทำงานได้ต่อเมื่อทุกตัวเป็นธาตุมืดเท่านั้นนะครับ เอาไว้กันนะครับ ธาตุแปลกๆครับผม ตอนนี้ก็คือเล่นยังไงดีเอ่ย เมื่อกี้โดนไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบด้วยครับผม ตีปุ๊บจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบครับ หยิบไปหนึ่งไพ่ครับไพ่แรกหรือเปล่าอ๋อไพ่ที่สองแล้วเพราะว่าชิดินตายไป เป็นเนโอแลนด์ขึ้นมาครับผม ช็อตนี้คือทางฝั่งลูเกียเหลือสามไพ่ครับผม ถ้าน็อกเจ้า กาล่าไฟเออร์ตรงนี้ได้นะครับผมก็จะหยิบได้แค่ไพ่เดียวครับจากความสามารถของ ตลาดมืดนะครับผม อันนี้คือผมบอกไว้ก่อนนะครับถ้าสมมติแบบหืม ช็อตนี้คือ ต้องพัง field หรือเปล่าครับหรือว่าจะตีเอาแค่ไพ่เดียวก็ได้ครับเพราะว่าพอตีได้ไพ่หนึ่งนะครับผมก็จะเหลือสองไพ่ครับไปตี V ตีอะไรอีกทีหนึ่งก็ได้ครับแต่ว่าตอนนี้ บอร์ดของทางฝั่ง พี พี ไม่มีเลยนะครับพวกตัวโปเกมอน V ก็คือ V อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้ามุกเกนไดนาครับสามร้อยสี่สิบซึ่งไม่ใช่เรื่อง ง่ายเลยแต่ทางฝั่งของ ลูเกียมีถ้าในเอเชียวายครับจะมี เอ่อเจ้า สุดยอดท่าตีอยู่ครับก็คือ Amazing Death ของ Evental ครับผมสั่งน็อกเลย ซึ่งจะเป็นมุกเกนเลือดจะเป็นพันขนาดไหนก็ น็อกครับผมแต่ว่าด้วยเกมที่ยืดยาวมาขนาดนี้ พวกพลังงานต่างๆมันน่าจะหมดแล้วล่ะครับอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว ช็อตนี้ก็คือพยายามรีดกองครับผมให้หาเอาของที่ไม่จำเป็นออกให้หมดเพราะว่าอาจจะต้องจั่วเพื่อหา เอ่อ stadium ครับเพื่อพังตลาดมันไปเพื่อจะได้สองไพ่ ก็คือตอนนี้ไม่เจอครับเอากลับแล้วครับ จะหยิบได้แค่เพียงไพ่เดียวเท่านั้นนะครับเป็น stadium ที่เก่งมากเลยจริงๆนะครับผม แต่ว่าเกมสำหรับของฝั่ง พี พี ก็ยังตามอยู่เยอะมากเลยครับผม เลือกที่จะเอาใครขึ้นไปครับผม จริงผมตอนนี้ให้หยิบไพ่ได้นะไม่มีปัญหาอาจจะเป็นเลเล่หรือว่า หรือเป็น เดเนเน่เลเล่ได้หมดเลยครับผม ลูกเกียร์เก็บไว้ตีได้อยู่ที่ว่าตอนนี้ จะยังไงดีครับผม เอาเลเล่ขึ้นไปครับผมโอเคเป็นเป็นป้อมปราการ สำหรับฝั่ง พี พี ครับผมจั่วมาแล้ว เกมกำลังกลับมาครับผม แต่เอาจริงเกมของฝั่งลูเกียก็ไม่ดีนะครับเนี่ย เรียกอาเคโอได้แค่เพียงตัวเดียวครับผมแล้วต้นเกม ต้อง ลงโปเกมอน support ถึงสามตัวนะครับผมแถมมือยังเหลือศูนย์อีกต่างหากครับ ติดพลังงานแล้วครับผมเมื่อกี้ ยังมียังมีอยู่อาจจะหยิบมาได้จากในไพ่ครับเพราะว่าตอนที่กัสมาฮารานใช้มาไม่ได้หยิบขึ้นมาครับอาจจะติดไพ่ เพิ่งหยิบได้เมื่อกี้ใช้โปเกมอนคอมมูครับผมการสื่อสารของโปเกมอนครับผมบอกว่านำโปเกมอนหนึ่งใบจากบนมือครับผมโชว์ให้ฝ่ายดูแล้วกลับเข้าไปในกองครับแล้วหยิบโปเกมอนหนึ่งตัวขึ้นมาบนมือครับผมซึ่งเก่งมากครับสำหรับ deck ที่มีโปเกมอนเยอะ เราสามารถเอาเลเล่กลับไปติดกองก่อนยังไม่ใช้อะครับผมเอากลับไปกองก่อนแล้วก็เอาตัวใช้ออกมาก่อนแล้วก็ค่อยไปหาเลเล่มาลงอะไรอย่างนี้ตาหน้าได้ไม่จำเป็นต้องทิ้งซึ่งสำหรับ deck ที่มีโปเกมอนจำเป็นจำเป็นอยู่เยอะๆถือว่าแข็งแกร่งมาก การค้นพบของศาสตราจารย์การค้นพบของนักเดินทางครับผมก็คือ search โปเกมอน V สามตัว โอ้ search มาเยอะมากครับ ครบเลยสามตัว ลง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 เพื่อปั๊มบอร์ดครับผม อ่ะแล้วก็ ลงเสร็จปุ๊บ ใช้โคเบตครับผมไนท์เซตครับผมจั่วให้มือเต็มหกครับผม มาแล้วโหครบครันมากแต่ช็อตนี้คือ สำหรับผมยังไงดีต้องพยายามเพื่อที่จะน็อกเจ้าเลเล่ให้ได้ครับแต่ช็อตนี้แหละครับที่ทำให้ฝั่งน้องพีพีแพ้มีโอกาสแพ้สูงครับ เพราะว่า ตลาดพืชจะลดภัยให้เฉพาะโปเกมอนที่มีพลังงานมืดเท่านั้นครับนี่ครับเป็นอย่างนี้เป็นทับแบบนี้ไปเลยครับผม เลือกที่จะเป็นโคแบทขึ้นมาครับ เลือกเป็นบอสครับผม โดนแล้วครับผมอ่าเพราะว่าไม่มีพลังงานครับก็เลยไม่เลยไม่ได้ลดภัยครับผม ก็เป็นชัยชนะของน้องมีนครับผมฝั่ง พี พี ไปครับผม ที่ชนะ ปราบกำลับน้องพีพีได้ครับตัวตึงของทางฝั่งทีม อาร์ ทู เอ็ม ครับผม อ่าชัยชนะวันนี้ก็ตกเป็นของฝั่งลูเกียครับผมขอขอบคุณมากครับผมที่ เข้ามารับชมนะมันจริงๆวันนั้นถึงจะแข่งแค่สามสิบสองคนนะครับแต่มันมากๆสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับคอนเทนต์แบบนี้นะครับผม สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ได้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมส่วนวันจันทร์หน้าผมคิดว่าน่าจะเป็นงานปกติแล้วล่ะครับผม เอเชียอาจจะต้องดูไปก่อนเพราะว่า อาจจะมีซ้อมกันเล็กน้อย ของใกล้จะออกแล้ว อะไรประมาณนี้ครับผมก็รอติดตามกันไปครับผมสำหรับวันนี้พี่เอสไปก่อนครับลาและสวัสดีครับ